มาที่บ้านเราค่ะ คุณผู้ชมหลายท่านน่าจะมีโอกาสใช้ช่วงวันหยุดช่วงเวลานี้ไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวกันนะคะ ชวนดูจุดหนึ่งค่ะ ความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ในเขตอุทยานแห่งชาติภูลังกา อันนี้ครอบคลุมพื้นที่ทั้งในบึงกาฬและที่จังหวัดนครพนมด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นภูเขาหินทรายประกอบกับลักษณะเด่นของจุดนั้นค่ะ ที่มีเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคด้วยเนี่ยแหละค่ะ เป็นจุดที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวต่างก็อยากจะเข้าไปสัมผัสและก็ชมความงดงามกัน
ค่ะหลายคนอยากไปจริงๆนะคะแต่ว่าก็มีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่เหมือนกันเพราะว่ารองรับนักท่องเที่ยวได้เพียงแค่ไม่เกิน500คนต่อวันเพราะฉะนั้นถ้าคนที่ไม่ได้จองคิวล่วงหน้าค่ะก็ไปถึงแล้วก็ไม่ได้เข้าผิดหวังค่ะหลายคนก็เลยต้องจองคิวกันข้ามเดือนทีเดียวนะคะติดตามจากคุณกัญญารัตน์ลิ้มอำนวยลาภค่ะ
เต็มทุกวันจนถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 ครับ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาพยายามทำความเข้าใจกับนักท่องเที่ยวที่ตั้งใจเดินทางมาขึ้นถ้ำนาคาอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬเพราะไม่สามารถอนุญาตให้ขึ้นไปได้เนื่องจากไม่ได้ลงทะเบียนจองคิวล่วงหน้า และวันนี้นักท่องเที่ยวเต็มพิกัด 500 คน เมื่อมาถึงบริเวณจุดให้บริการนักท่องเที่ยวจะต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนอย่างน้อย 2 เข็มและเจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบข้อมูลเพื่อป้องกันการสวมสิทธิ์ ตลอดการเดินขึ้นเขาแม้ระยะทางเพียงประมาณ 2 กิโลเมตรก็จะถึงจุดหมายถ้ำนาคาบนยอดเขา แต่ต้องใช้เวลามากกว่า 2 ชั่วโมง อุปสรรคสำคัญคือลักษณะของภูเขาที่ค่อนข้างสูงชันต้องผ่านโขดหินและบันไดเหล็กตั้งแต่จุด A ไปจนถึงจุด L ทำให้แต่ละคนจะใช้เวลาเดินทางขึ้นลงต่างกัน และระหว่างทางเดินจำเป็นต้องถอดหน้ากากอนามัยออกเพื่อให้หายใจได้สะดวก
หน้ากากอนามัยค่ะยังเป็นสิ่งจำเป็น แต่ว่าพอระหว่างทางเดินมาเนี่ย ก็ต้องเป็นที่จะต้องถอดเช่นกันนะคะ เพราะว่า อาจจะทำให้หายใจไม่ทันนะคะ เพราะว่าการเดินทางมาแบบนี้นะคะ จะต้องขึ้นเขาค่ะ10 นาทีเหนื่อยแล้วค่ะ จุด B แล้วค่ะ ตรงนี้ขึ้นบันไดมา10 นาทีนะคะ แต่ยังไม่ถึงด้านบนนะคะ เป้าหมายของเราคือ ถ้ำนาคาค่ะ ก็ แต่ละจุดก็จะมีเชือกไว้ให้ดึงนะคะ
ระหว่างทางจะมีจุดให้นักท่องเที่ยวพักเป็นระยะระยะและสังเกตได้ว่าส่วนใหญ่จะพูดคุยกันเฉพาะกลุ่ม และหากเป็นจุดคับแคบหรือต้องใกล้ชิดผู้อื่นนักท่องเที่ยวจะหยุดพูดคุยและสวมหน้ากากทันทีเพื่อป้องกันตัวเองตามมาตรการป้องกันโควิด -19 กระแสถ้ำนาคาฟีเวอร์เกิดจากความเชื่อส่วนบุคคลเกี่ยวกับพญานาคและการค้นพบปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หินมีลักษณะเป็นเกล็ดและคล้ายกับหัวงูหรือหัวพญานาคขนาดใหญ่ ซึ่งนักธรณีวิทยาเรียกว่าปรากฏการณ์ซันแคร็ก ทำให้นักท่องเที่ยวอยากมาสัมผัสและมีการจองคิวข้ามปี
พยายามแนะนำนะคะว่าการเข้ามาภายในถ้ำ
เช่นนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เดินทางมาจากจังหวัดหนองคายเขาเล่าว่าจองคิวไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วโดยใช้เวลานานกว่า3 ชั่วโมง และยอมรับว่ามีบุคคลทักมาขอซื้อคิวการขึ้นถ้ำนาคาจริงแต่เขาเลือกที่จะปฏิเสธการซื้อขาย
อยู่หนองคายครับ ขายคิวอะครับในเว็บนะมีแต่ผมไม่รู้ว่าอะไร แต่เขามีคนมาทักซื้ออย่างเงี้ยครับมีอันนี้เจอกับตัว เพราะผมได้เสร็จปุ๊บผมก็ลงใน Facebook ว่าเออได้คิว8คิวเพราะว่าดีใจจังเลยที่ได้ มีคนทักมาขอซื้อคิวละ1,000 บาท ใช่อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรนะครับใช่แต่ผมก็บอกว่าไม่ขายเพราะผมจองมากับเพื่อน ใช่แล้วก็วันที่27ก็จองได้อีก4คิว
ขณะที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูลังกาชี้แจงว่าเคยได้รับทราบปัญหาการซื้อขายคิวจริงซึ่งทางอุทยานได้เข้มงวดการตรวจสอบสิทธิ์มากขึ้นรวมถึงได้แจ้งให้กรมอุทยานปรับระบบการจองใหม่เพื่อป้องกันการขายคิว
เพราะว่าเดี๋ยวจะได้สัมภาษณ์เขาเหมือน
แอดมินของ Organize ก็แก้ไขเบื้องต้นก็โดยวิธีว่าถ้าใครจะกดยกเลิกได้ ถ้าใครกดยกเลิก คิวที่ยกเลิกไปจะไม่คืนให้ทันทีนะจะย้อนกลับไปคืนให้อีกทีในเวลา 24 น.ของอีกวันหนึ่ง นะครับ การนัดหมายให้คิวกันนะครับระหว่างคนกดยกเลิกกับคนที่จะซื้อเนี่ย ก็จะลำบากขึ้นไม่สามารถที่จะกำหนดเวลาได้ ว่าคนที่กดยกเลิกแล้วคิวจะไปโผล่ตอนเวลา 24 น.หรืออาจจะเลทไปอีกนิดนึงหรืออาจจะก่อนหน้า 24 น.
อุทยานแห่งชาติภูลังกาครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 30,000 ไร่ระหว่างจังหวัดนครพนมและบึงกาฬ การค้นพบหินที่มีลักษณะคล้ายหัวงูขนาดใหญ่ทำให้ที่นี่กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติแห่งใหม่ที่ได้รับความนิยม แต่ด้วยข้อจำกัดของพื้นที่รวมทั้งมาตรการป้องกันโควิด -19 ทำให้แต่ละวันสามารถรับนักท่องเที่ยวได้ไม่เกิน 500 คน ซึ่งล่าสุดทำให้ยอดจองคิวเต็มไปจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า กัญญารัตน์ ลิ้มอำนวยลาภ ThaiPBS รายงาน